สวัสดีครับ เราก็มากินข้าวเย็นกันนะครับ วันนี้มีต้มปลา นิลนะครับ แซ่บๆ อร่อยๆ ที่พิเศษก็คือมันเป็นการกินข้าวของคนพิการ ที่มือไม่ดีนะครับ ก็ มาทำให้เพื่อนๆดูว่ากินกันยังไง นี่มือมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ส้อม เสียบเข้าไปแบบนี้เลย ที่เหลือก็ ตักเลย วันนี้เรามากันด้วย ต้มยำปลานิล แซ่บๆนะโรยด้วยพริกขี้หนู นี่ ลองดูดิเขาบอกว่าเด็ด พริกขี้หนู เม็ดแดงๆกัดแล้วหอม ลองดูดิ ฉุนขึ้นจมูกเลย ตามข้าวสักหน่อย เผ็ดมากเลยแม่
พริกขี้หนูสวนนะเด็กพริกขี้หนูป่า
พริกขี้หนูสวนหรือพริกขี้หนูป่า
พริกขี้หนูป่า
พริกขี้หนูป่าด้วย บรรเลงกันเลย ปลานิลชิ้นใหญ่ๆ ตักยากหน่อย แต่ไม่ใช่ปัญหา ฝึกบ่อยๆครับเดี๋ยวก็เป็น ลองดิลอง คำโตๆร้อนๆ ตามด้วยข้าว พริกขี้หนูหอมมาก นะอีกเม็ดหนึ่ง สุดยอด
ระวังนะ ตอนกินมันดี
อะไรนะ ตอนกินมันดี มันจะแสบท้องใช่ไหม
ตอนกินเนี่ยอร่อยมาก
ไม่เป็นไร ความอร่อยมันห้ามกันไม่ได้ ตักยากหน่อย นะครับ สุดยอด
ปลานิลสดๆเลยอู้
ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้กลับมาหิวข้าวมาก กลับมาเจอ ต้มยำปลานิลร้อนๆอย่างนี้ โรยด้วยพริกขี้หนูป่า
แซ่บหลายแซ่บหลาย
หุงข้าวแล้วกันครับ
ข้าวร้อนๆไอ้ข้าว ต้มปลาร้อนๆโอ้
ไม่รู้จะบรรยายยังไง
ยอด
จัดไปอีกเม็ดดิ มันหอมแบบหอมขึ้นจมูกเลยอะ เอาอะไรมากมายนะชีวิต โครงก้างเราไม่กลัวแล้วเราฟันดี สดดังๆ ชุ่มคอชื่นใจ3 เม็ด 4 เม็ด พอก่อนเพื่อสุขภาพ
โอ้โห ไอเหมียวเอ้ยเห็นไอเหมียวมาดูที่น่ะตาปีกไปเลยอ่ะ
ห่านร้องเสียงดังมาก
เห็นน้ำเหมียวมา โดดวิ่งไปหาเลยโอ้โห
ชื่นใจจริง
เหมียวไม่
โอ้โห
วันมันเห็นน้ำเหมียวมาวิ่งไปหาน้ำเหมียวเลยอ่ะ
บอกเลยว่าเด็ด พริกขี้หนู พริกหนูสวนไม่อะไรนะครับ พริกขี้หนูป่านี่ สุดยอด
เป็นยังไง
ร้อนแรง
ปลาให้
อร่อยหรือว่าหิวไม่รู้เนี่ย <laughs> อร่อยสิเนาะ มีกั้งมีกั้ง
พูดแบบนี้เหมือนไม่ให้กำลังใจคนทำ ไม่รู้มันอร่อย
อร่อยอร่อยอยู่ สุดยอดครับ <laughs> ไปก่อนนะไม่ไหวบ๊ายบายครับ เผ็ดมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เรื่องราว ของ คนพิการนะครับ ไม่มีอะไรมาก อยากจะโชว์